เหรียญสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้า เจ็ดสิบห้าพรรษา ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ พระปรมาภิไธยสกนะครับ สิบบาทนะครับ นี่เป็นตาสัญลักษณ์นะครับของ เจ็ดสิบห้า พรรษาสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ ด้านหน้านะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวมมงกุฎนะครับ